สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ผักบุ้งยอดใหญ่ๆอวบของเรานะคะ ได้แล้วได้แล้วนะคะ โอ้ พี่น้องจ๋า เราสิให้เบิ่งหยังค่ะ ผักบุ้ง พี่น้องเอ้ย ผักบุ้งฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาผักบุ้งฝรั่งนะคะ ยอดกำลังงามเลยจ้า ยอดส่ำนี้น่าสิเก็บได้อยู่นะคะ ยังบ่ทันมีพิษเนาะ แกงส้มค่ะพี่น้อง เราสิเก็บไปแกงส้มนะคะ ยอดอวบๆเลยจ้า พู้นน่ะ ยอดงามขนาดจ้าพี่น้อง ยอดอย่างใหญ่อย่างงามค่ะ พู้นน่ะ นี่นะคะ ผักบุ้งฝรั่ง โอ้ แตกดังเปาะๆเลยจ้ะพี่น้อง หักดังเปาะๆ โอ้ย ยอดนี่งามแฮง ดังเปาะๆ ยอดอย่างงามค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง เนี่ยยอดอ่อนๆนะคะ ยอดใหญ่นะคะ กอเดียวอิ่มเลยค่ะพี่น้อง ยอดใหญ่หลายค่ะ กรอบนำค่ะ โอ้ย อวบขนาดค่ะ แตกเปาะเปาะ โอ้ ผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง เบิ่งหน่อนี่งามขนาด กำลังงามค่ะ แกงส้ม งามขนาดพี่น้อง อ่อนๆนะคะ หักดังป้องป้องเลยพี่น้อง ดังป้องป้อง งามหลายนะคะ
Hier,
เยอะ งามคักค่ะ โชคดีเด้ที่รถยางมาทางนี้นะคะ หัก ป้อง
Ich mag die.
ป้อง พี่น้องเลย ยอดอวบๆ เด็ดหักป๊อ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 ก โอ้เบิ่ง
Bitte.
เกิด สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งนะคะ รถมาถึงบ้านแล้วนะ นี่ค่ะ เบิ่งยอดนะคะพี่น้อง ยอดบักใหญ่นะคะ <laughs> ยอดบักใหญ่เลยจ้ะ ยอดอย่างใหญ่ผักบุ้งฝรั่งนะคะ รสลวกกินกับขนมจีนไปแล้ว3ยอดนะคะ 3ยอดนะคะ 3ยอดก็อิ่มได้พี่น้อง เพราะมันยอดใหญ่นะคะ ตัดตัดตัดนะคะ แล้วลวกก็ลวก แล้วก็กินกับขนมจีนนะคะ ปลาที่นี่ที่เหลือเอาไปเฮ็ดหยังวะตีนะคะ ที่เหลือลูกก็จะ นอกนะคะ ลวก ต้มนะคะ ต้มประมาณนึงนะคะ บ่ต้องต้มโดนนะคะ ลวกคล้ายๆกับลวกนะคะ ลวกแล้วก็ไปนอกน้ำเย็นนะคะ นอกน้ำเย็นแล้วก็ เอาแบ่งๆเป็นถุงๆไว้นะคะ เอาแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะพี่น้อง เราจะเอาไว้เป็นเมนู อาจจะเป็นซุปนะคะ ซุปผักบุ้งฝรั่งนะคะ แล้วก็แกงเทโพนะคะ แกงส้มนะคะ มีอยู่ 3-4 เมนู อีกเมนูหนึ่งก็คือยำนะคะ ยำผักบุ้งฝรั่งนั่นเองค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ คือผลงานที่รถไปเก็บมานะคะ เปรี้ยวๆนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆพี่น้อง ยอดใหญ่ๆนะคะ แตกโป๊ะโป๊ะนะคะ เวลาไปเก็บเนาะ เมื่อวานนี้นะคะ ในขณะที่ไปเก็บนะคะพี่น้อง ที่แรกอะรถได้ถ่ายคลิปแหน่อยู่หน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนหลังๆมาบ่ได้ถ่ายค่ะพี่น้อง แบตเตอรี่เบิด <laughs> รถก็เลยได้หักๆ ถ้าจะเก็บไว้ก็ย้านเพิ่นแก่ก่อนนะคะ รถก็เลยได้หักๆๆๆมาแล้วก็เดี๋ยวรถมารีวิวให้เบิ่งตอนมาอยู่บ้านแล้วนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าที่ไปได้มาเท่าใดนะคะ ป่าที่รถไปเจอนี่ก็ห่างจากบ้านไปประมาณกิโลกว่าๆค่ะพี่น้องคะ ใบก็สิเอาออกนะคะพี่น้อง บ่เอาใบนะคะ เอาเฉพาะก้านนะคะ แล้วยอดใหญ่นะคะพี่น้อง ถ้ายอดส่ำเนี่ย บ่ใหญ่ปานใดก็ห้าหกยอดลูกก็อิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ายอดใหญ่แบบนี้นะคะ แบบนี้ทั้งเบิดเลยเนี่ย สามยอดก็อิ่มแล้วพี่น้อง เพราะว่าลาวยอดใหญ่ ใหญ่แล้วก็หนานำนะคะพี่น้อง ใหญ่แล้วก็หนานะคะ ยอดอ่อนๆจั่งซี้ก็สิกินได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่เหมาะนะคะ บ่เหมาะสำหรับที่แก่แล้วนะคะ จะบ่เหมาะ ส่ำนี้นี่ยังกินได้อยู่ แล้วก็มักนิยมกินเฉพาะยอดของเขานะคะ ใบนี่บ่นิยมกินกันนะคะ บาดทีนี้ผู้ใดกินใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดฝึกกินใหม่นะคะ ให้กินทีละน้อยก่อนเนาะ ว่าเฮาแพ้เขาบ่นะคะ ถ้าบ่มีอาการแพ้ เพราะว่าบางคนก็จะแพ้นะคะพี่น้อง แต่ถ้าบ่มีการแพ้นะคะ เทื่อหน้าก็สามารถกินได้เพิ่มขึ้นนะคะพี่น้อง เพราะว่าคือว่าล่ะนะคะ อาหารทุกชนิดนะคะ เฮาต้องทดลองก่อนนะคะ ทดลองก็คือการหัดกินทีละน้อยก่อนว่าร่างกายเฮามีอาการแพ้บ่นะคะ ถ้าบ่แพ้ก็สามารถกินได้เต็มอิ่มในรอบต่อไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ร่างกายเฮาฝึกใหม่นะคะ ต้องคล้ายๆกับซ้อมซะก่อนนะคะ ว่าเทสเบิ่งซะก่อนว่ามีปัญหาหยังบ่นะคะ ถ้าบ่มีปัญหาหยังก็กินได้เลยจ้ะพี่น้อง เป็นยาระบายชั้นดีนะคะ กินน้อยก็เป็นผักนะคะ กินมากก็เป็นยาระบายเนาะ สำหรับตัวเราเองบ่มีปัญหานะคะ ก็คือกินได้เต็มอิ่มนะคะ บ่มีปัญหาหยังนะคะ ได้ตามปกติ นี่แหละค่ะ มื้อนี้เราก็เอานี่แหละนะคะ มาให้เบิ่งนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ FC ทุกท่าน ทั้ง FC เก่าและก็ FC ใหม่เนาะ ที่ติดตามรถ บ่ว่าจะเป็นแฟนเพจของ Easy นะคะ แล้วก็ทาง YouTube นำนะคะ Easy Happy นะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้รถเสมอมา ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวไปซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า รอเบิ่งว่าคลิปหน้ารถจะพาไปเก็บผักอีหยังนะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปซะก่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปลวกผักบุ้งไว้ถ้ากินนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะ